งานวิจัยพบว่า 96% ของทาสแมวนะละเลยก็คือแบบไม่ทำสิ่งที่ควรทำนะครับ ทีเนี้ยเราอะเตรียมไว้เป็น checklist นะครับ เพื่อไม่ให้เกิดขึ้นนะครับ แมวอะห้ามอ้วนเกินไปนะ แล้วก็เราควรจะครบทุกอย่าง ทีเนี้ย checklist มันจะมีแบบดูสิเนี่ยเป็นแบบของวันแต่ละสัปดาห์นะหอยแต่ละเนี่ยวันจันทร์อังคารอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีทั้งอึทั้งฉี่แล้วก็มีมื้อเช้า มื้อกลางวัน มื้อเย็นเนาะแล้วก็ตรงนี้เป็นวิธีเล่นหรือว่าเวลาเล่นของเรา เพราะว่าเราอะต้องเล่นกับแมวทุกวันนะ ทีเนี้ยก็จะมีแบบการ checklist ที่เราสามารถติ๊กติ๊กติ๊กแล้วก็โน้ตไว้ด้วย อันเนี้ยเสร็จแล้ว 1 สัปดาห์ถ่ายรูปไปเลย แล้วก็ลบหมด แล้วก็สามารถทำต่อได้ อันเนี้ยโคตรสำคัญถ้าคุณเป็นทาสแมวแท้ true ต้องมีแล้วก็ต้องทำซึ่งอันนี้ช่วยได้ถ้าสมมติน้องแมวป่วยอ่ะเนี่ยคุณถ่ายรูปแล้วก็ไปให้หมอดูเลย ว่าแบบโอเค อะไรที่คุณอ่ะ track มาบ้างอ่ะอันนี้จะได้ช่วยหมอประเมินแบบดีมากๆเลยทาสแมวแท้ true ต้องมีอ่ะซื้อเลย ซึ่ง checklist เนี้ยมาในกล่องเนี้ยนะแล้วก็มีจำกัดนะ มีแบบไม่กี่อันอะแล้วก็เป็นสำหรับปีใหม่อย่างเดียวนะ ในกล่องจะมีทั้ง topper ที่แบบเหมาะสำหรับแมวอะมีขนม freeze dry ซึ่งเป็นขนมเดียวที่เราแนะนำให้แมวกินอะนะแล้วก็จะมีของเล่นอะที่แมวแบบชอบมากแล้วนอกจากนั้นอะ checklist ที่สำคัญอะทาสแมวห้ามพลาดซื้อเลย